มีเสียงเรียกร้องจาก FC บางคน ย้ำว่าบางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคน แต่แม้แต่บางคนแม่หญิงก็จัดให้ค่ะ บอกว่ามานานแล้วนะ ไม่ได้ลงปานีปูรีให้ดูเลย อยากจะบอกว่ากินบ่อย อาทิตย์หนึ่งต้องได้กินแล้วล่ะ แต่ว่าถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้าง วันนี้เปลี่ยน location ค่ะ ปานีปูรี on the beach บอกแล้วว่ามันมีทุกที่จริงๆ คือการกินปานีปูรีบนรถเข็นคือธรรมดาไปแล้วนะคะ ท่ามกลางหิมะก็พาไปกินมาแล้ว วันนี้ค่ะ กลางหาดเลย พ่อลูกก็จัดไปนะคะ ของชอบของครอบครัว เปลี่ยน location ในการกินจากรถเข็นข้างทางหรือว่าเป็นร้านข้างทางนะคะ เป็นชายหาดที่เต็มไปด้วยผู้คนคลาคล่ำณเวลานี้นะคะ ช่วงเย็นๆ แดดก็ร่มแล้ว location ตรงนี้ก็คือ จูฮูบีชนะคะ
ไม่หันหน้ามาบอกด้วย อร่อยไม่อร่อย
อยู่เมืองมุมไบ
อ้าปากกว้าง
หรือว่าชื่อเก่าคือบอมเบย์ซึ่งอยู่ในรัฐมหาราษตรานะคะ หาดนี้นะคะเป็นหาดที่ famous มากของเมืองนี้ จะมีคนมาเที่ยวเยอะมาก เยอะที่สุด ยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะ คนยิ่งเยอะ ของขายก็ไม่ต้องพูดเลย เยอะค่ะ
ๆคัตตา
ปานิปูรีเป็นแค่ร้านหนึ่งของหาดนี้เท่านั้น ยังมีอีกหลายร้านนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจะทยอยลงให้ดูซิมรันผู้ enjoy กับปานิปูรีทุกที่นะคะ ออกตกเหนือใต้ อร่อยหมด ถึงแม้ว่ารสชาติจะต่างกัน นางก็อร่อยค่ะ ร้านนี้ขายลูกละ5 รูปีนะคะ 2 บาท ลูกใหญ่ด้วย แล้วเขาใช้ลูกปูรี่จากแพ็กเกจ ก็คือบางร้านเนี่ยเขาจะมีเป็นถุงใหญ่ๆใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่ลูกปูรี่เข้าไปเยอะๆเลย มี 500 ลูก 1,000 ลูก 2,000 ลูกเงี้ย แต่ว่าร้านนี้เขาใช้เป็นแพ็กเกจแบบว่าเล็กๆอะค่ะ มันจะมีอยู่ประมาณ 50 ลูก แต่นับจริงๆมันไม่ถึงหรอก ประมาณ 40 กว่าลูกเท่านั้นแหละ
พอยังมากินมั่ง
ซึ่งแพ็กเกจของปานิปูรีของปูรีแบบนี้นะคะ มันจะราคาแพงกว่า มันจะขายตกประมาณถุงละ
มาทำไอวีกินเอง
40 รูปีนะคะ ประมาณ 16 บาท แม่กินมั่ง แม่หญิงก็กินกับเขาทุกที่นะ แต่ว่าบอกตรงว่าปานีปูรีที่บ้านอร่อยที่สุด ไม่ใช่ทำที่บ้านนะ ร้านแถวบ้านนะคะ อร่อยสุดแล้ว คือรสชาติ ความนัว ความมาซาล่า มันได้หมด อย่าไปกินที่เมืองอื่นเนี่ย มันก็จะมีแบบ ใส่สะระแหน่ เยอะไป หวานไป น้ำปรุงไม่ถูกใจ เป็นรสชาติเฉพาะท้องถิ่นจริงๆ คือคนแถวนั้นเขาก็ชอบของเขาอะนะคะ แต่เราต่างถิ่นไปเราก็ไม่ชอบ ยกเว้นซิมรัน
กินไหม
สู้ไม่ถอย
จุบจุบ
น้องแซมไปเล่นน้ำเพิ่งมา หาดนี้เขาก็เล่นกันนะคะน้ำ แต่ถ้าจะถามว่ามันน่าเล่นไหมเหรอ มันไม่น่าเล่นพอๆกับพัทยาค่ะ มันความคนเยอะ ความนุงนัง มันไม่สงบอะ น้ำมันก็ไม่ใส แต่เด็กๆเขาอยากจะเล่นกัน อ่ะ จัดไป มีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะคะ 30 รูปี เข้าห้องน้ำ 10 รูปี ถ้าอาบน้ำ 30 รูปีก็ 10 รูปีก็ 4 บาท 30 รูปีก็ 12 บาทนะคะ ค่าอาบน้ำ น้องแซมเอาแบบว่าไม่ใส่น้ำมะขามนะคะ ใส่ไส้มันฝรั่งเข้าไปในลูกปูรี่พอ ใส่น้ำมะขามแล้วหกเลอะเทอะ ยังมีอีกหลายอย่างเลยค่ะให้เลือกชิม
อร่อยปะ
เดี๋ยวพอแดดหมดแล้วนะคะ
น้ำมะแข็งอ่ะ
ร้านต่างๆนะคะ เขาก็จะเอา
เค็มไหม
ผ้ายางเสื่อมาปูนะคะบนหาด
ไม่เปรี้ยวเลยดิ
ให้ลูกค้านั่ง อันนี้ไม่มีเก้าอี้ผ้าใบให้นั่งนะคะ จะเป็นลักษณะเอาผ้ายางมาปูพื้น นั่งบนพื้นทรายเลย เสร็จแล้วก็สั่งอาหารนะคะ เขาก็จะมีฟู้ดคอร์ทที่เป็นร้านอาหาร แล้วก็เข้าไปสั่งแล้วเดี๋ยวเขาออกมาเสิร์ฟให้นะคะ ทั้งเสิร์ฟทั้งเก็บตังค์เสร็จสรรพเลย เดี๋ยวพาไปชมนะคะ รอบๆหาดนี้นะคะ ก็มีโรงแรม 5 ดาวอยู่หลายแห่ง ใครที่ชอบแบบ เอาแบบว่า อยู่หน้าหาดเลยก็มีนะคะ โนโวเทล พักได้ ราคาก็นั่นแหละ หน้าหาด 2-3 หมื่น พ่อขอน้ำมะขามไว้ซด เยอะหน่อย เมื่อกี้กินยังไม่เสร็จนะ สงสัยจะอร่อย กินอีกรอบหนึ่ง ลมแรงใช้ได้เลยผมเผ้าปลิว เดี๋ยวแม่หญิงจะขอจบคลิปไว้ที่พ่อกับน้องแซม กินปานิปูรีกันนะคะ คลิปหน้าจะพาไปดูของกินอย่างอื่นบนหาดนี้อีก คอยติดตามชมนะคะ